ดีค่ะพ้อกันหลังกินข้าวเช้าแล้วเนาะค่ะพามาเบิ่งผักค่ะ ดูค่ะผักสลัดค่ะงามงามค่ะ สวนเอื้อย เพิ่นบ่ได้ใส่สารหยังเดะค่ะเพิ่นใส่แต่ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกเรานี่เขาจะเอามาใส่สดสดนี่บ่ได้เด้อค่ะเด้อ เราต้องเอามาหมักไว้เป็นเดือนค่ะ นี่ค่ะเพิ่นหมักไว้เป็นเดือนสองเดือนแล้วค่ะนี่ สลัดเพิ่นงามงามเพิ่นกำลังลงปลูกใหม่ไปเรื่อยค่ะนี่ ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเด้อค่ะนี่บางคนว่าใส่ขี้งัวขี้ควายมันเค็มตายเนี่ยบ่ตายค่ะเราต้องหมักซะก่อนหมักไว้เป็นเดือนสองเดือนพู้นล่ะค่ะเราจั่งมาใส่มันงามค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็ใส่นี่ล่ะค่ะนี่งามงามค่ะเพิ่นเราก็ปลูกเด้อค่ะนี่ถ้าเพิ่นเอาปุ๋ยคอกใส่ประมาณสองอาทิตย์นี่นะงามงามค่ะพอกินล่ะค่ะ สลัดเพิ่นเพิ่นปลูกได้แต่สลัดเนาะค่ะม่อนอื่นเพิ่นถอนออกแล้วมันเฒ่า มันแก่แล้วม่อนนั้นเพิ่นก็เลยจะลงใหม่เนาะค่ะยามเพิ่นก็ไปทำงานเพิ่นบ่มีเวลาค่ะ งามค่ะ สลัดเพิ่นขี้งัวเรานี่ล่ะค่ะ แต่เพิ่นมาหมักไว้เป็นเดือนแล้ว จนมันเป็นสีดำแล้วนะคะเพิ่นเอามาใส่มันละงามบางครั้งก็ตัดไปซื่อๆเด้อค่ะคลิปเฮ็ดบ่ทันเป็นค่ะถ่ายคลิปไปดีดีแล้วมันตัดค่ะ มันก็หยุดไปทำงานไปเลยค่ะจ๊ะค่ะค่ะนม neena หิวข้าวโพดเพิ่นก็งัวกินค่ะฝักใหญ่ใหญ่เพิ่นบ่ได้ล้อมเนาะค่ะเพิ่นปลูกอยู่นาเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้ล้อมเขาเจ้าละล้อมรั้วไว้อยู่แต่มันออกมา มากินข้าวโพดเพิ่นค่ะพุ่นแต่เสียดายมีแต่ฝักใหญ่ใหญ่งัวมาสังหารใบไปเบิดแล้วเหลือแต่ฝักมันค่ะนี่ฝักใหญ่ดีหลายม่อนกำลังเกิดติค่ะนี่ก็เสียดายเนาะค่ะเนาะงัวมากินก่อนเพิ่นก็จักเว้าจั่งใดกันล่ะบ่จักค่ะเจ้าของงัวเพิ่นก็ลงมาเห็นอยู่ค่ะเพิ่นกำลังลูบปลูกบักแตงกับบักถั่วเนาะค่ะนี่ปลูกบักแตงกับบักถั่วเพิ่นก็บ่มีเวลาดูแลปานใดค่ะเพิ่นก็ปลูกอยู่กำลังเพิ่นก็ใส่ฝุ่นบ่ทันหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นย้านมันตายเพิ่นทยอยใส่ค่ะที่บ้านก็ลงคือกันค่ะ เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มมาปลูกสวนหลายเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็มีนโยบายมาทางเกษตรเพิ่นบอกคืออิหยังนี่ล่ะเพิ่นออกมาให้ความรู้อยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นจะซื้อพวกพันธุ์ผักอิหยังมาให้เราปลูกเนาะค่ะเนาะเพิ่นอยากให้ปลูกผักกินเอง เพราะว่าเพิ่นมาเฉลี่ยเบิ่งแล้วแต่ละปีเราซื้อผักกินเบิดน่ะหลายค่ะเพิ่นมาเฉลี่ยให้เบิ่งแล้วแต่ครัวเรือนนี่ บ่แม่นสิหลายหมื่นอยู่บ่ค่ะ ประมาณสองสามหมื่นพู้นล่ะต่อปี ค่าซื้อผักกิน เพิ่นก็เลยอยากให้รณรงค์อยากปลูกผักให้ไทบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ปลูกผักกินเอง ก็เลยพากันเฮ็ดสวนเนาะค่ะเนาะ อาจสิได้เข้าร่วมโครงการกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไผบ่มี อั่น เนื้อที่เพิ่นก็สิมีแนวให้มาปลูกเนาะค่ะ เพิ่นก็สิหาแนวมาให้เราปลูกรอบรอบบ้านเรานี่ล่ะค่ะ เพิ่นอยากให้ปลูกทุกหลังคาบ้านเนาะค่ะ ปลูกผักกินเองก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ เราก็ได้ มีเวียกเฮ็ดนำ หนึ่งก็เราก็ได้กินอาหารที่พวกผักพวกหยังที่ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ เราอยากกินหยังเราก็ปลูกไป เราก็บ่ได้ซื้อเพิ่น กำลังเกิดค่ะ กำลังเกิด โอ้ ไก่เขี่ยบักแตง ไก่เขี่ยล่ะค่ะพู้น ยอดไปแล้ว เพิ่นบ่ได้ล้อมเนาะค่ะ ไปเบิ่งบักบวบค่ะ ไปเบิ่งบักบวบเพิ่น งามงาม เพิ่นบอกให้เก็บมากินอยู่ คันจักสิเก็บไปกินกับอิหยังเนาะ หน่อไม้ก็บ่มีเนาะค่ะ มันบ่ทันเกิด เพราะบ่ได้ปลูกหน่อไม้เลี้ยงเนาะค่ะอยู่บ้าน ก็มีแต่ไม้ธรรมชาติมันก็เบิดยามมันแล้ว ยามอยากพู้นล่ะค่ะจั่งไปหาซื้อเพิ่น ผู้เพิ่นขายหน่อไม้เพิ่นปลูกไว้ ตรงนี้เพิ่นก็ปลูกพวกต้นไม้มงคลเนาะค่ะนี่เนาะ ตัวนี้ <laughs> บ่แม่นมงคลดอกค่ะ ตัวนี้เป็นต้นอิหยังเกาะ ก็ลืมชื่อมันแล้วล่ะ นี่ค่ะ ช้อนเงินช้อนทองค่ะนี่ กำลังงามค่ะ ขอเพิ่นไว้แล้ว ขอเพิ่นไว้แล้ว บ่ทันได้มาเอาค่ะ ให้มันใหญ่กว่านี้ซะก่อน ย้านมันตาย มันปลูกยากเนาะค่ะ รวยเงินรวยทอง ช้อนเงินช้อนทองบัดนี้ นี่ค่ะ อีกสวนหนึ่งของเพิ่น บวบค่ะ งามงาม เยอะแยะเลยค่ะ เพิ่นเป็นคนปลูก เคยปลูกผักเนาะค่ะ แต่กี้เพิ่นปลูกผักขาย เพิ่นเลยเฮ็ดปลูกเป็น งามอยู่ค่ะนี่ บักอึเพิ่นก็กำลังเป็นหน่วยค่ะ บักอึก็ได้ คือบักฟักทองนั่นล่ะค่ะ บักอึก็ได้ เนื้อที่เรามีส่ำใดก็ปลูกส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากให้ปลูกกินคือว่านี่ล่ะ ลดค่าใช้จ่ายเรา เดี๋ยวนี้ผักก็กำลังออกหลายค่ะ ผักบ้านบ้านเรา เราเป็นพวกผักออร์แกนิกก็มีเนาะค่ะ เราก็เลือกซื้อกินได้ ผักออร์แกนิกนี่คือปลอดภัยแน่แน่ บ่ได้ลงดินเนาะค่ะ โอ้ยฝนตกแล้วค่ะฝนตก จะได้ไปเก็บของ ของอยู่ข้างนอกหลายหลายมาลูกละ หน้าบ้านเอื้อยค่ะ ว่าค่ะนี่ งามงามค่ะดอกไม้หลานมันซื้อมาบ่รู้ว่าถางจักบาท แต่ว่าขอเม็ดเพิ่นไว้ถ้าปลูกแล้วหั้น ดอกดาวเรืองแต่ว่ามันจะเกิดบ่คะนี่ เขาเจ้าว่าลางเที่ยเขาเจ้าแบบว่าฆ่าพันธุ์มันไว้บ่ให้มันเกิดนะคะ เราไปว่ามันสิเกิดมันสิเป็นอิหยังบ่ ไปค่ะกลับบ้าน <laughs> เก็บของก่อนฝนตกค่ะอยู่นี่ฝนตกค่ะ ลงเม็ดละค่ะบ่จักสิแห้งสิค่อยล่ะ เก็บไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะจบแค่นี้ก่อนเก็บของก่อนค่ะฝนตก พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆลงจะได้เห็นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วก็นะคะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ